สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับเมนูผัดมาม่าใส่หมูยอครับ แหมน่ากินมากๆเลยนะครับ สีสันนี่ นะเข้มข้น <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ เส้นเหนียวนุ่มครับ ยืดๆโอ้โหร้อนๆเลยนะครับเนี่ย อืม อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับใส่มะเขือเทศด้วยนะครับเนี่ย เส้นเหนียวนุ่มครับ อร่อยแซ่บ อร่อย อืม อร่อยเข้มข้น วันนี้อากาศร้อนมากเลยฮะ อืม <coughs> ลวกมากำลังพอดีเลยครับ เส้นไม่เละนะ เหนียวนุ่มอร่อย อืม แซ่บ อืมมะเขือเทศ อืม อร่อย โอเคนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ กับเมนูผัดมาม่าใส่หมูยอครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หากกินมุมมามกินไม่สุภาพก็ขออภัยณที่นี้ด้วย เดี๋ยววันนี้อัดขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ